เห็ดก้ามปูค่ะ เบิ่งขาเบิ่งนี่แหละค่ะ โอ้ยขาเคียมไหม เห็ดตะไคร้ใหญ่ค่ะดอกนี่ ปื๊ดพี่น้องมึง เห็ดไข่คือเก่านะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็ด งามๆค่ะ โอ้ย มันขาแข็งอยู่เด้ค่ะพี่น้องสีสวยๆดอกนี่ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel คือเก่านะคะวันนี้ก็กับพาพี่น้องเขาป่ามาหาเห็ดคือเก่าละค่ะ เฮากับมาป่าทางราชบุรีค่ะ สิพาพี่น้องขึ้นเขานะคะวันนี้ก็ไปลุ้นติดตามซอยกันค่ะ ว่าเฮาสิได้เห็ดหลายส่ำใดค่ะวันนี้เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ดอกแรกแห้งมันค่ะ อันนี้เป็นเห็ดตะไคร้นะคะ พี่น้อง ดอกนี้ก็เห็ดไข่ค่ะ สองดอกนี้เป็นเห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง ดอกแข็งๆงามๆเลยนะคะ ปาดเพิ่นพี่น้องเพิ่น เห็ดหน้าแหล่ค่ะ พ่อเหงืองะงามๆนี่เด้อพี่น้องมึงในดอกหน้าหนาเด้ค่ะ หลายดอกแล้วค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ เห็ดไข่นะคะ โอ้ดอกนี้เน่าแล้วพี่น้อง เอาได้กีเดียวค่ะ มากับแม่นะคะพี่น้อง พูนแม่ยายอยู่ทางหน้า สองคนค่ะ มาด้วยกันสองคน เห็ดไข่นะคะ นี่เป็นเห็ดก้ามปูนะคะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆงามๆเลยค่ะ เพิ่นสีสีคือกันกับดอกมันปูแล้วค่ะเป็นเห็ดมันปูนะคะแต่ว่า ไอ้ ดอกเพิ่นสีใหญ่กว่า เห็นบ่ค่ะเพิ่นขาเพิ่น แกงแซ่บๆค่ะ เห็ดกามปูค่ะ เบิ่งขาเพิ่นนี่แหละค่ะ โอ้ยขาเคี่ยมใหม่ นี่ล่ะพาดต้นไม้ค่ะ แกงนี่สุดยอดเลยล่ะค่ะ เห็ดไข่ค่ะ เขาค่ะ ไต่ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง ตะไคร้นะคะ สองดอกมันได้พี่น้องมั้งเนี่ย งั้นดอกบ่ค่อยงามปานใดนะคะ แมงกินแมงไปข้างหนึ่ง สวยๆค่ะ โอ้ขาหักโปะ เห็ดตะไคร้ใหญ่ค่ะดอกนี่ พืดพี่น้องมึง ดอกนี้มันเห็ดหน้าแหล่เลยค่ะพี่น้อง เห็ดไข่คือเก่านะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็ด งามๆค่ะ โอ้ย มันขาแข็งอยู่เด้ค่ะพี่น้องสีสวยๆดอกนี่ เห็ดไข่ค่ะ ขางามค่ะ เห็ดดินหรือว่าเห็ดแป้งค่ะ หำฟ้านค่ะ เนาะ ดอกสีมันปอกได้อยู่เว้ยสิเอาอยู่นะคะ กีพ่อแกงนะคะ เห็ดตะไคร้ค่ะ ตุ่มๆงามๆพี่น้อง เห็ดหน้าแลค่ะพี่น้อง เอาได้ดอกหนึ่งนะคะ ดอกนี้มันเถาแล้ว เนี่ยอันพื้นเขามันจะเป็นอันหินจังซี่นะคะ เห็นบ่ ต้องย่างระวังนิดนึงค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเห็ดที่ว่าไก่ได้ในมื้อนี้ค่ะพี่น้อง ก็มีทั้งเห็ดไข่เห็ดหน้าแหล่นะคะ แล้วก็เห็ดกามปูค่ะ ดอกเห็ดก็งามอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่น้ำแน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ